ตัวเอกของหนังเรื่องนี้เป็นหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปีชื่อโนอาที่หมดหวังในการหาแฟนเธอใช้เว็บไซต์หาคู่ออนไลน์และออกไปเที่ยวกับผู้ชายหลายคนแต่ทุกคนกลับทำให้ผิดหวังระหว่างการออกเดทครั้งหนึ่งเธอได้พบกับชายคนหนึ่งชื่อแชดวิกซึ่งกลายเป็นคนงี่เง่าไปเลยเขาแค่พูดจาดูถูกผู้หญิงและพูดถึงเงินของเขาเท่านั้น เขายังบอกชัดเจนว่าโนอาจะจ่ายค่าอาหารเย็นให้พวกเขาด้วยเมื่อบทสนทนาของพวกเขาคลี่คลายโนอาเริ่มรำคาญมากขึ้นเรื่อยๆและเธอก็ตัดสินใจลาออกแต่แชดวิกพยายามแสดงคำพูดหยาบคายใส่เธอเขาเรียกเธอว่าผิดหวังซึ่งทำให้เสียเวลาอันมีค่าของเขาไปโดยเปล่าประโยชน์โนอาซึ่งคุ้นเคยกับความผิดหวังเช่นนี้ไม่พูดอะไรสักคำและเพียงจากไป ต่อมาที่โรงยิมเธอเล่าให้เพื่อนที่ดีที่สุดของเธอฟังว่ามอลลีเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวเธอเชื่อว่าเธอจะเป็นโสดไปตลอดชีวิตอย่างไรก็ตามมอลลีมั่นใจว่าพระเจ้าของเธอกำลังช่วยชีวิตต่อผู้ชายที่ดีที่สุดสำหรับเธอในตอนกลางคืนโนอาไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆซึ่งเธอบังเอิญไปเจอชายคนหนึ่งชื่อซัฟทั้งสองผูกพันกันอย่างรวดเร็วด้วยความรักที่มีต่อองุ่นสายไหมและโนอาดูเหมือนจะประทับใจในเสน่ห์ของเขาก่อนที่พวกเขาจะแยกทางกันซัฟก็ขอเบอร์ของเธอทันทีด้วยความที่เป็นเด็กสาวที่สิ้นหวังอย่างเธอโนอาจึงมอบมันให้เขาโดยไม่ลังเลใจวันรุ่งขึ้นเธอพูดถึงซัฟกับมอลลีเพื่อนสนิทของเธอโนอาบอกว่าเขาเป็นหนุ่มหล่อนิสัยดีแต่ที่น่าเศร้าก็คือเขายังไม่ได้ส่งข้อความหาเธอเลย มอลลีพูดติดตลกว่าเขาอาจจะแต่งงานแล้วต่อมาขณะที่โนอากำลังเดินทางกลับบ้านในที่สุดเธอก็ได้รับโทรศัพท์จากซัฟเขาไม่เสียเวลาและชวนเธอออกเดทโนอาผงะกระบอกคำขอที่กระทันหันแต่เธอก็สิ้นหวังมากจนตอบตกลงโดยไม่ต้องคิดมากระหว่างการออกเดทซัฟและโนอาเปิดใจและแบ่งปันเกี่ยวกับภูมิหลังของพวกเขา เขาเปิดเผยว่าจริงๆแล้วเขาเป็นศัลยแพทย์จากเท็กซัสและเพิ่งเข้ามาใหม่ในเมืองนี้ในทางกลับกันโนอาบอกว่าเธอเพิ่งเรียนจบวิทยาลัยและกำลังมองหางานทำทั้งสองจึงเชื่อมโยงกันโดยที่พวกเขาไม่มีพ่อแม่และอาศัยอยู่ตามลำพังซัฟยังกล่าวอีกว่าเขามีสมาธิกับงานมากจนไม่มีเวลาใช้โซเชียลมีเดียใดๆหลังจากออกเดทโนอาขอให้เขามาที่อพาร์ตเมนต์ของเขาที่นั่นสถานการณ์เริ่มร้อนขึ้นและทั้งสองก็ลงเอยด้วยช่วงเวลาโรแมนติกก็เช้าวันรุ่งขึ้นโนอาตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นนี่เป็นความสุขที่สุดที่เธอได้รับมาเป็นเวลานานเธอแอบถ่ายรูปซัฟที่กำลังหลับอยู่แล้วโทรหามอลลี่เพื่อนสนิทของเธอเพื่อเล่ารายละเอียดค่ำคืนอันแสนวิเศษของเธอ มอลลีพอใจกับเธอแต่คิดว่ามันแปลกที่ซัฟไม่ได้ออนไลน์ขณะที่บทสนทนาของพวกเขาดำเนินไปโนอาเล่าว่าพรแฟนเก่าของมอลลีทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ที่ร้านอาหารเมื่อคืนนี้มีการเปิดเผยว่ามอลลีเพิ่งออกมาเป็นเลสเบี้ยนและเลิกกับพร คืนถัดมาโนอาได้พบกับแฟนใหม่ของเธออีกครั้งขณะรับประทานอาหารนอกบ้านพวกเขาก็พูดคุยกันมากขึ้นเกี่ยวกับชีวิตของตนเองโนอาเล่าว่าเธอมีเพื่อนสนิทชื่อมอลลีซึ่งรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอหลังจากที่ทั้งสองกินข้าวเสร็จแล้วซัฟแนะนำให้พวกเขาเต้นรำโนอาไม่แน่ใจนิดหน่อยแต่กลับสนุกสนานมาก ในที่สุดพวกเขาก็เหนื่อยและนั่งล่างซัฟถามโนอาโดยไม่ได้ตั้งใจว่าเธออยากไปเที่ยวสุดสัปดาห์กับเขาไหมเธอถามเกี่ยวกับจุดหมายปลายทางแต่เขาก็เก็บเป็นความลับอย่างไรก็ตามเธอก็เห็นด้วยเมื่อเธอเริ่มชอบเขาแล้วหลังจากที่ซัฟจากไปโนอาโทรหาเพื่อนสนิทของเธอและเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับการเดินทางที่กำลังจะมาถึงมอลลีกังวลเล็กน้อยเมื่อโนอากำลังออกไปเที่ยวกับคนที่เธอแทบไม่รู้จักอย่างไรก็ตามฝ่ายหลังทำให้เพื่อนสนิทของเธอมั่นใจว่าเธอจะสบายดีเธอยังส่งรูปของซัฟให้เธอด้วย โดยบอกว่าเขาสมบูรณ์แบบวันรุ่งขึ้นซัฟพาโนอาไปที่บ้านของเขาโดยบอกว่าพวกเขาจะออกเดินทางในเช้าวันรุ่งขึ้น หญิงสาวของเราเห็นด้วยอย่างบริสุทธิ์ใจแต่เธอก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรรอเธออยู่เธอพยายามส่งข้อความหามอลลีเกี่ยวกับตำแหน่งของเธอ แต่สัญญาณโทรศัพท์ของเธอดูอ่อนแรงหลังจากขับรถมาหลายชั่วโมง ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงบ้านที่ดูร่มรื่นแห่งหนึ่งดูเหมือนจะโดดเดี่ยวจากส่วนอื่นๆของเมืองโดยสิ้นเชิง โนอารู้สึกแปลกๆเล็กน้อยกับเรื่องนี้แต่เธอไม่ได้พูดอะไรในตอนนี้หลังจากนั้นไม่นานซัฟก็เตรียมเครื่องดื่มและมอบให้เธอเขาขอให้เธอเดาเนื้อหาแต่ทันทีที่โนอาได้ลิ้มรสมัน เธอก็รู้สึกวิงเวียนและหมดสติไปหลังจากฟื้นคืนสติเธอพบว่าตัวเองถูกล่ามโซ่อยู่ในห้องกับซัฟ เขาสารภาพว่าวางยาเธอซึ่งทำให้โนอารู้สึกสับสนและหวาดกลัวจากนั้นซัฟก็ทิ้งระเบิดครั้งใหญ่ จริงๆแล้วเขาเป็นคนกินเนื้อมนุษย์และขายมันให้กับลูกค้าที่ร่ำรวยด้วยเขาอธิบายว่าลูกค้าของเขาหลายคนชอบเนื้อของหญิงสาว ดังนั้นเขาจึงหลอกและลักพาตัวพวกเขาด้วยการพาพวกเธอไปออกเดท นอกจากนี้เขายังบอกโนอาว่าเขาเผาหงินจะให้เธอมีชีวิตอยู่ให้นานที่สุดเพื่อรักษาความสดของเนื้อของเธอในขณะที่ค่อยๆถอดส่วนต่างๆของร่างกายออกโนอารู้สึกหวาดกลัวถึงชีวิตจึงพยายามตอบโต้แต่ซัฟกลับเอาชนะเธอได้และตรึงเธอไว้กับพื้นหลังจากที่คนกินเนื้อออกไปโนอาก็ร้องขอความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวัง ผู้หญิงคนหนึ่งจากห้องที่อยู่ติดกันชื่อเพนนีตอบกลับมาโดยเผยให้เห็นว่าสตีฟลักพาตัวผู้หญิงหลายคนมาที่นี่ขณะที่ผู้หญิงสองคนคุยกันพวกเขาก็รู้ว่าทั้งสองคนเป็นเด็กกำพร้าซึ่งหมายความว่าซัฟกำหนดเป้าหมายเฉพาะผู้หญิงที่ไม่มีพ่อแม่เพราะเขารู้ว่าจะไม่มีใครตามหาพวกเธอทันใดนั้นผู้หญิงอีกคนก็เริ่มร้องเพลงและเพนนีก็เปิดเผยว่าเป็นเหยื่ออีกคนของซัฟชื่อเมลิซาซึ่งเสียสติไปหลังจากถูกลักพาตัว ในทางกลับกันมอลลีเริ่มกังวลหลังจากไม่ได้รับการติดต่อจากเพื่อนมาระยะหนึ่งแล้วเธอส่งข้อความถึงเธอเล็กน้อยและน่าประหลาดใจที่ซัฟส่งข้อความกลับหาเธอโดยใช้โทรศัพท์ของโนอาเขาบอกว่าพวกเขากำลังพักผ่อนอยู่ที่กระท่อมห่างไกลจากตัวเมืองเขายังส่งรูปน้ำตกที่สวยงามให้เธอและบอกว่าโนอากำลังวางแผนที่จะปิดโทรศัพท์มือถือของเธอสักพัก เธอทำเช่นนี้เพื่อหลีกหนีจากเทคโนโลยีและเพลิดเพลินไปกับธรรมชาติมอลลีซึ่งรู้จักเพื่อนสนิทของเธอเป็นอย่างดีรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างงอผิดปกติเธอจึงค้นหาภาพน้ำตกในอินเทอร์เน็ตเพื่อหาตำแหน่งของน้ำตกแท้จริงแล้วปรากฏว่าเป็นภาพสต็อกที่ถ่ายจากเว็บไซต์สุ่มในทางกลับกันซัฟเข้าหาโนอาอีกครั้งแต่คราวนี้เขาอ่อนโยน เขามอบเสื้อผ้าใหม่ให้เธอและยังให้เธออาบน้ำอีกด้วยโนอาใช้ประโยชน์จากความมีน้ำใจนี้และพยายามวิ่งหนีแต่น่าเสียดายที่ซัฟสามารถจับตัวเธอได้จากนั้นเขาก็ลากเธอไปที่ห้องผ่าตัดและถอดบั้นท้ายของเธอออกเพื่อเป็นการลงโทษที่อื่นมอลลีเริ่มมองหาเพื่อนสนิทของเธอในตอนแรกเธอไปหาแฟนเก่าของเธอที่ร้านอาหารของพรซึ่งโนอามีนัดเดทกับซัฟเป็นครั้งแรก ทั้งสองทักทายกันอย่างเชื่องช้าและมอลลีก็ตรงประเด็นเธอถามพรว่าเขารู้เรื่องซัฟคนนี้ไหมดูเหมือนว่าบาร์เทนเดอร์จะลังเล็กน้อยเนื่องจากเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดเผยรายละเอียดของลูกค้าแต่เมื่อมอลลียิงกรานเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องปฏิบัติตามพรเผยว่าชื่อจริงของชายคนนั้นคือเบรดัน เคม ต่อมามอลลีกลับบ้านและค้นหาในอินเทอร์เน็ตเธอได้รู้ว่าเขาแต่งงานกับผู้หญิงชื่อแอนและมีลูกสองคนหลังจากนี้มอลลีตัดสินใจไปเยี่ยมแอนเธอยังส่งสถานที่นั้นไปให้พรด้วยโดยขอให้เขามาหาเธอถ้ามีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นกลับมาที่ร้านขายเนื้อโนอารู้ว่าเธอเป็นเหยื่อเพียงคนเดียวที่ซัฟเคยนอนด้วย ซึ่งหมายความว่าเขาอาจมีจุดอ่อนสำหรับเธอโนอาจึงตัดสินใจใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไปเธอก็หยุดต่อต้านและพยายามเกลี้ยกล่อมซัฟทุกครั้งที่มีโอกาสเธอยังแสดงความสนใจในเนื้อมนุษย์อย่างกระทันหันโดยบอกว่าเธออยากลองชิมมันในฉากถัดไปมอลลีไปถึงตำแหน่งของแอนและเผยให้เห็นทันทีว่าสามีของเธอกำลังออกเดทกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นจะตกใจกับการเปิดเผยนี้ ดังนั้นเธอจึงเชิญมอลลีเข้าไปคุยกันข้างในน่าเสียดายที่ขณะที่พวกเขาเจาะลึกบทสนทนาของพวกเขามากขึ้นซัฟก็ปรากฏตัวขึ้นเขาทำตัวเท่และแกล้งทำเป็นไม่รู้จักใครชื่อโนอาสิ่งนี้ค่อนข้างโน้มน้าวมอลลีและเธอเชื่อว่าเธอบุกเข้าไปในบ้านผิด แต่ก่อนที่เธอจะจากไปเธอก็โทรหาเพื่อนอีกครั้งทำให้เธอประหลาดใจโทรศัพท์ดังขึ้นในกระเป๋าของซัฟเผยให้เห็นว่าเขาคือคนลักพาตัวจริงๆตอนนี้เมื่อเขาถูกเปิดเผยซัฟก็พูดอย่างเจ้าเล่ห์ว่าเธอไม่ควรมาที่นี่มอลลีพยายามวิ่งหนีแต่ก่อนที่เธอจะทำได้แอนนาก็ผลักเธอออกไปจากด้านหลังปรากฏว่าเธอเป็นเพื่อนมนุษย์กินคนของซัฟด้วยในเวลาต่อมาซัฟย้ายมอลลีไปที่ร้านขายเนื้อที่อยู่ห่างไกลในป่าจากนั้นนอเขาก็กลับไปหาโนอามอบเสื้อผ้าใหม่ให้เธอและชวนเธอไปทานอาหารเย็นอีกฉากหนึ่งเราเห็นแอนอยู่ในห้องน้ำเผยว่าเธอมีขาปลอมนี่แสดงให้เห็นว่าครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นหนึ่งในเหยื่อของซัฟก่อนที่จะมาเป็นภรรยาของเขา ระหว่างทานอาหารเย็นซัฟและโนอาพูดคุยกันแบบเปิดใจเกือบจะเหมือนกับว่าพวกเขาเป็นคู่รักกัน เธอถามว่าเขาเข้ามาทำธุรกิจนี้ได้อย่างไร โดยเล่าให้ฟังว่าเขาได้ชิมเนื้อมนุษย์เป็นครั้งแรกเมื่ออายุ สิบแปด ปีในตอนแรกเขากลัวที่จะถูกตำรวจจับแต่แล้วเขาก็ไม่สามารถลิ้มรสนั้นได้อีก หลายปีผ่านไปเขาเริ่มอยากกินเนื้อมนุษย์และได้รู้จักเพื่อนที่มีรสนิยมเหมือนกัน ในที่สุดเขาก็พบชุมชนที่ยินดีจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อซื้อเนื้อสัตว์หายากนี้ทำให้เขากลายเป็นผู้ค้าเนื้อมนุษย์หลังจากแบ่งปันเรื่องราวของเขาซัฟก็เสนอเนื้อมนุษย์ให้กับโนอาเธอรังเกียจมันแต่เพื่อรักษาหน้าตาของเธอเธอกินมันด้วยใบหน้าที่มีความสุขหลังอาหารเย็นซัฟพามอลลีออกไปเพื่อจุดประสงค์อันน่าสยดสยองขณะเดียวกันพรซึ่งไม่ได้ยินข่าวคราวจากแฟนเก่ามาสักระยะหนึ่งก็เริ่มกังวลและเริ่มออกตามหาเธอตัดไปที่ฉากถัดไปซัฟชวนโนอามาทานอาหารเย็นอีกครั้งดูเหมือนว่าเธอจะได้รับความไว้วางใจจากเขาในตอนนี้ซึ่งจะยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้นเมื่อเขามอบชุดสีชมพูแสนน่ารักให้เธอ ต่อมาในระหว่างรับประทานอาหารค่ำขณะที่โนอาเคี้ยวเนื้อมนุษย์ซัฟเปิดเผยว่านั่นคือเมลิซาสิ่งนี้คาดว่าจะทำให้สาวของเราหวาดกลัวแต่เธอไม่ได้แสดงมันบนใบหน้าของเธอหลังอาหารเย็นซัฟแสดงให้เธอเห็นพื้นที่ที่ซ่อนอยู่ซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งของจากเหยื่อของเขาซึ่งบ่งบอกว่าเขาเคยลักพาตัวและสังหารผู้หญิงหลายคนมาก่อนจากนั้นเขาก็เปิดเผยบางสิ่งที่น่าขยะแขยงลูกค้าของเขาชอบที่จะเก็บของของผู้หญิงที่พวกเขากินซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกใกล้ชิดกับอาหารของพวกเขามากขึ้นทันใดนั้นโนอาก็เห็นโทรศัพท์ของมอลลีอยู่ที่มุมห้องทำให้เธอรู้ว่าเพื่อนสนิทของเธอตามหาเธอแต่กลับกลายเป็นเหยื่ออีกคนของเขาด้วยความโกรธแค้นโนอาจึงตัดสินใจดำเนินการทันทีเธอรู้ว่าซัฟสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาได้ทุกวัน ดังนั้นเธอจึงต้องรีบดำเนินการ ดังนั้นเธอจึงรวบรวมความกล้าและขอให้เขาเต้นรำหน้าแปลกที่เขาเห็นด้วยและถึงกับปลดกุญแจมือเธอออกด้วยซ้ำหลังจากสร้างบรรยากาศด้วยการเต้นรำสุดโรแมนติกเธอก็พาเขาไปที่ห้องของเขาโดยแสร้งทำเป็นทำให้เขาพอใจ อย่างไรก็ตามแทนที่จะให้ความสนุกสนานแก่เขาเธอกลับกัดลูกอัณฑะของเขาอย่างไร้ความปราณีโนอารีบคว้ากุญแจแล้ววิ่งหนีไปขณะที่ซัฟยังคงดิ้นต่อไปด้วยความเจ็บปวดในไม่ช้าเธอก็มาถึงห้องที่มีเหยื่อคนอื่นๆอยู่ดูเหมือนพวกเขาทั้งหมดจะตายไปแล้วยกเว้นเพนนีและเพื่อนสนิทของเธอ มอลลี โนอารีบปลดปล่อยพวกเขาและทั้งสามคนก็หลบหนีไปแต่จู่ๆซัฟก็ปรากฏตัวขึ้นและโจมตีพวกเขาการต่อสู้อันดุเดือดเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่ายและแม้ว่าซัฟจะมีจำนวนมากกว่าและได้รับบาดเจ็บแต่เขาก็สามารถเอาชนะผู้หญิงได้อย่างไรก็ตามในไม่ช้าเขาก็เริ่มเหนื่อยและล้มลงจากนั้นสาวๆก็คว้าโทรศัพท์ของมอลลีแล้วหลบหนีออกจากที่นั่นแต่พวกเขาไม่สามารถไปถึงได้ไกลนักเนื่องจากเพนนีดูเหมือนจะไม่มีแขนขาน่าเสียดายที่ซัฟปรากฏตัวอีกครั้งคราวนี้มีปืนอยู่ในมือเขายิงใส่พวกเขาหลายนัดแต่แต่ละนัดก็พลาดในขณะเดียวกันพรก็มาถึงนอกบ้านตาม จี พี เอส ในโทรศัพท์ของมอลลีเมื่อเขาได้ยินเสียงปืนเขาก็รีบวิ่งไปหามันทันที สาวๆสังเกตเห็นสิ่งนี้และตระหนักว่าความช่วยเหลือยังมาไม่ถึงในเร็วๆนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจจัดการเรื่องต่างๆด้วยตัวเองพวกเขาจัดทำแผนอย่างรวดเร็วและแยกทางกันเพื่อสร้างความสับสนให้กับมนุษย์กินเนื้อและเมื่อซัฟพุ่งเข้าใส่หนึ่งในนั้นเด็กผู้หญิงทั้งสามก็รวมกลุ่มกันทุบตีเขาจนแหลกสลายโนอาคว้าปืนของตัวเองแล้วจัดการเขาจนสำเร็จ หลังจากนั้นพวกเขาพยายามโทรขอความช่วยเหลือโดยใช้โทรศัพท์ของมอลลี่แต่จู่ๆก็ปิดเครื่องไปหลังจากนั้นไม่นานแอนก็มาถึงสถานที่ตามหาสามีของเธอด้วย เมื่อเธอพบร่างไร้ชีวิตของเขาอยู่บนพื้นเธอก็โกรธแค้นและโจมตีโนอาจากนั้นผู้หญิงทั้งสองก็กลับไปกลับมาหากันและดูเหมือนว่าแอนกำลังได้เปรียบแต่โชคดีที่มอลลีมาถึงทันเวลาและทุบหัวของผู้หญิงคนนั้นด้วยพลั่วเธอทำเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งแอนเสียชีวิตในที่สุดในฉากสุดท้ายขณะที่มอลลีและโนอาพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นฝ่ายหลังได้รับข้อความจากแชดวิกเขาถามเธอว่าคุณขึ้น
น้อยหญิงสาวอารมณ์เปลี่ยวเธอสิ้นหวังกับการหาคู่ผ่านโซเชียลแล้ววันหนึ่งโนอาเธอก็ได้ไปรับเส แต่เจอหนุ่มแปลกหน้าแลกเบอร์กัน โอ้ โน โนต้องมาสวย เมื่อเธอดันใจง่ายซ้ำกันจนติดใจ แล้วหนุ่มแปลกหน้าก็พาเธอไป บ้านมันห่างไกลผู้คนแค่เวลาจะต้องหนีเอาตัวรอดจากไอ้คนโรคจิตที่เสียชีวิตสมบัติไม่ได้กินโอ้ น่าสยดสยองเลยทีเดีย ยว น่าสยดสยองเลยทีเดียว Smell bad. น่าสยดสยองเลยทีเดียว Smell bad.